มาร่วมงานเป็นไงบ้างรู้สึก
ก็ดีใจครับดีใจที่ได้มีชื่อร่วมเข้าชิงครับกับงานนี้ครับ
อืม
ครั้งแรกเลยครับปกติแล้วไม่เคยเข้าชิงอะไรเลยครับ
อืม
ครับจริงๆอยู่ในวงการมานี่จำได้ว่ารางวัลที่เคยได้คือ บุคคลดีเด่นทางพระพุทธศาสนาของ GMM Grammy
อืม
<laughs> นานมาก
แล้วคิดว่าทำไมรอบนี้เราแบบไปตรงเสน่ห์อะไรยังไง
ถึงได้
อ๋อ
ได้
ของผมมาในสาขา อินฟลูเอนเซอร์ด้านแฟชั่นครับก็ดีใจมากๆที่เขาแบบเลือกเรามาอยู่ใน top 3อะไรเงี้ยก็จริงๆมีน้องๆที่เขาเก่งกว่าเราแล้วก็หลายๆคนที่เก่งกว่าเราอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมมันก็คือเหมือนเกินฝันนะครับ คนตัวสูงไม่เท่ามาตรฐานชายไทยด้วยซ้ำอ่ะแล้วรู้สึกว่าได้มาทำงานด้านนี้แล้วมีคนให้โอกาสอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนเห็นว่ามันเหมาะที่จะเข้าชิงผมก็ดีใจมาก
จริงๆส่วนตัวเรามีเห็นแคนดิเดตบ้างหรือยังครับ
ๆก็มีครับ
เออ
มีใครบ้างนะ มีน้องพลาว
อ่า
โอลีฟครับแล้วก็อีกคนนึง
สยามโม
ส
สยามโม
ยาโมใช่ไหมครับน้องสยาโมครับ
เออ แต่ละคนก็แฟชั่นทั้งนั้น
ใช่บางคนเขาโอ้โหแบบเขาเก่งเป็นตัวจริงอะไรเงี้ยแต่ผมก็คือ
เออ อืม
เป็นผู้ชายคนเดียวเนาะก็รู้สึกว่าผมผลักดันในเรื่องของผู้ชายตัวเล็กครับผมทำมานานละ10
เออ อืม
กว่าปีอะไรเงี้ยเพราะว่าผมอยากให้ผู้ชายตัวเล็กมีพื้นที่ในการ
อืม
ได้โชว์ศักยภาพหรือว่าได้มีความเห็นเรื่องแฟชั่นอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นจากตัวของผมเองเหมือนกันครับ
ครับ แล้วอย่างคอนเทนต์แฟชั่นที่จูเนียร์ทำเนี่ยเรารู้สึกกับสนุกกับมันมากน้อยขนาดไหน
ผมค่อนข้างสนุกนะครับแล้วก็ไม่กดดันอะไรกับมันเลยเพราะว่าทุกวันที่ผมได้แต่งตัวมันเหมือนแบบวันที่ได้ฝึกฝนตัวเองอะไรครับไม่ได้เครียดนะครับเอาสไตล์ตัวเองเข้ามาแบบอยากลองผิดลองถูกก็ได้อัปเดตตัวเองมันทุกวันเลยครับ
แต่เรากับหนูนาก็ดูเหมือนเป็นไอคอนสายแฟร์ไปเลยเนาะทั้งถ่ายรูปการแต่งตัวไลฟ์สไตล์อะไร
ขอบคุณครับ <laughs> ก็ เรียกว่าสนุกครับไม่อยากรู้สึกว่าคือรู้สึกว่าชีวิตทุกวันนี้มันค่อนข้างเครียดอยากจะแบบว่าทำให้ทุกวันทั้งผมและคุณหนูนาเนี่ยมีอะไรเป็นสีสันเรื่องแฟชั่นมันก็เป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าทำไปด้วยกันแล้วมันก็สนุกดีครับเวลาไปเที่ยวเงี้ยก็จะเห็นว่าจะมีคลิปแบบว่าแต่งตัวลงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจที่ทุกคนเห็นและทุกคนชอบครับ
มีบ้างไหมคอนเทนต์
เด็กก็แบบว่าอยากมีแฟนแบบนี้บ้างเลยบ้างจังเลยถ่ายรูปให้นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นนี่เรียกว่าเป็นน่าจะเป็น playlist ใหม่นะตอนนี้นะครับพี่เพราะว่าผมเองเนี่ยหลังๆคือถ่ายรูปให้หนูนาบ่อยแล้วคนถามว่าใช้อะไรถ่ายยังไงอ่ะแล้วก็จนรู้สึกว่าเอ้ยตกผลึกละทำดีกว่าป้ายยาให้ทุกคนแบบเผื่อว่าใครอยากจะซื้ออยากจะถ่ายตามก็
เออ เออ
จะพยายามทำช่องทางนี้บอกต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนตอนนี้เราเป็น
เคยมีคอนเทนต์ตันบ้างไหมคะเคยมีคอนเทนต์ตันบ้างไหมกับตัน
อ๋อคอนเทนต์ตันไหมผมว่าทุกคนเป็นนะพี่ทุกคนเป็นนะเพราะว่าผมจำคำพูดพี่คนหนึ่งได้เขาบอกว่าทุกวันนี้คอนเทนต์มันเยอะทุกคนแข่งกันแล้วมันอยู่ในโลกแห่งความเครียดอ่ะผมรู้สึกว่าสุขภาพจิตเรามันสำคัญมากๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วผมเองกับหนูนาเองเนี่ยเวลาทำคอนเทนต์เนี่ยจะต้องเอาความสุขตัวเองเป็นที่ตั้ง
อืม เออ
อย่าเครียดถ้าเครียดแล้วเนี่ยงานมันจะออกมาไม่ดีครับไม่ว่าจะเป็นงานที่ทำเองหรือว่างานที่มีลูกค้าเข้ามานะครับ
เรามีทริคไหมต้องถ่ายรูปแฟนยังไงให้แบบ หุ่นดีแบบอะไรแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยใช่คนชม
<laughs> หุ่นดีเหรอครับ ช่วงนี้คนก็ไปแซวเขาเยอะนะผมเห็นนะ
เออ
เออบอกว่าผอมลงมาก
เขาบอกว่า ผอมลงบ้างหนูนานี่เขาเรียกว่า ดูแลตัวเองดีขึ้นครับ อย่างที่ผมอยู่กับเขามานี่คือช่วงนี้เขาเรียน anti aging แล้วเขาดูแลตัวเองดีขึ้นเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นการกินหรือออกกำลังกายนะครับ
อา เออ อืม
ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีที่คนเห็นเขาแล้วมันมีการพัฒนา
อืม
ซึ่งผมบอกว่าจริงๆแล้วหนูนาเนี่ยสามารถทำได้ดีกว่านี้อีก ถ้าเกิดว่าเขาตั้งใจมากกว่านี้อีกจริง ๆ แล้วอ่ะ ถ้าผมอยู่กับเขามาเนี่ย อันนี้คือเขาแบบขุดพลังมาจากแบบเขาไม่เคยทำตอนนี้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะมากอะไรเงี้ย
เออ
ซึ่งผมดีใจมากๆที่เขาทำเลย
ซึ่งหลายคนก็บอกว่าเออหนูนากลับมาดูแลตัวเองแบบนี้เตรียมเข้าคอร์สหมายถึงว่าว่าที่เจ้าสาวหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่าพี่จ
ไป อา
ู
ยังไงเนี่ยนะ <chuckles>
คนถามทุกปีเลยนะ
นั่น
<laughs> จริงจริงๆผมก็มี plan ครับมี
เออ
plan ก็คิดว่าเร็วๆนี้คิดว่าถ้าเกิดว่าเขาโอเคอะนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะบอกทุกคนนะครับแต่ตอนนี้ก็คือผมก็มี
อืม
plan ของผมอยู่
จะ
แสดงว่ามีแผนที่คุยกันแล้วเรียบร้อยเพราะว่าบอกว่าจะบอกทุกคน
เขาชอบแหย่ผมอะ
อืม
เมื่อไหร่จะขอเมื่อไหร่จะขออะไรเงี้ย
เออ
ผมก็บอกว่าพร้อมไหมล่ะพร้อมไหมล่ะอะไรเงี้ยชวนกันเล่นเฉยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างผมเองผมรู้สึกว่า
เออ
ทุกวันที่ได้อยู่ด้วยกันอ่ะมันมีความสุขมากๆแล้วมันได้ศึกษาได้เรียนรู้กัน ผมว่าคู่ผมจะแปลกกว่าคู่อื่นหน่อยทะเลาะกันบ่อย ทะเลาะกันบ่อยเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดี คือเหมือนได้ ซ้อมการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
เออ
เพราะว่ามันได้ปรับกันเลยปรับกันเลยว่าเรามีจุดที่เขาไม่ชอบตรงไหน
อืม
ผมชอบเขาตรงไหน ได้คุยกันตรงๆไปเลย ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับ
อืม
อืม
แล้วอย่างแผนที่แบบว่าเราจะเตรียมเซอร์ไพรส์เนี่ยเรามีคิดไหมส่วนตัวเราเองอะแบบว่าอยากจะไปที่ไหนเพราะเราก็ไปเที่ยวกันเยอะเหมือนกัน
ครับ ก็มีไว้ครับมีครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อน
เออ
เดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์เพราะเดี๋ยวคนมาด่าผมบ่อยมากเลยคลิปที่ก้มเก็บก้ม
อา
เออๆๆ
ผูกเชือกรองเท้า
อา
มีคนมาเม้นผมเคยไปเห็นนานแล้วนะคลิปนานๆมาแล้วบอกว่า เนี่ยทำผู้หญิงเขาผิดหวังนะเนี่ยเขาอุตส่าห์รอเกอร์แต่เป็นการเตรียมก่อนแล้วนะอันนั้นนะเตรียมกันทำคอนเทนต์เฉยๆอะไรเงี้ยแต่ว่ารอบนี้อาจจะเป็นจริงละ
อ๋อ เออ อืมเป็นจริงแล้ว
ครับ <laughs>
คำว่าเร็วๆนี้นี่มันเร็วประมาณไหนนะปี
น่าจะ
โหพี่
นี้ปีหน้า
ก่อนสิ้นปี
อย่ากดดันผมเลย แต่ผมอะก็พยายามอยากจะให้ทุกอย่างมันลงตัว ให้เร็วๆนี้ที่สุดนะครับผม
อืม
ก็พยายามในฐานะ ผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
ครับ อืมแล้วนอกจากแผนการแต่งงานเราวาง step กันยังไงบ้างแบบแต่งปีนี้ปีไหนแล้วมีลูกไหมมีลูกกี่คนอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าทุกคู่วางแผนนะ แต่ว่าคู่ผม ก็คุยกันเรื่อยๆอ่ะแต่ว่าผมว่าตอนนี้มันยังไม่เป็นรูปธรรมผมว่าด้วยการมองเศรษฐกิจด้วยอ่ะผมมองเศรษฐกิจเป็นหลักด้วยเนาะแล้วก็ทุกวันนี้ถ้าเกิดจะมีลูกสักคนหนึ่งอ่ะ มันค่าใช้จ่ายเยอะมากอะครับ
อืม
ค่าใช้จ่ายเยอะมาก ไปถามความเห็นหลายคนมากว่า ผมจะมีลูกดีไหมหรือว่าจะไม่มีดี คนที่เขาพร้อมแล้วเขาจะบอกว่ามีเลย
เออ
บางคนที่บอกว่า ยังไม่พร้อมบอกว่าอย่าเพิ่งมีมีแล้วเหนื่อยอะไรเงี้ยมันก็นานาจิตตังอะครับ
ครับ
ผมก็รู้สึกว่าเดี๋ยวถ้ามันมีโอกาสผมอาจจะได้บอกพี่ๆ
อืม
ครับ ตอนนี้ยังเอา step แรกคือแต่งงานก่อนครับพี่
อาไปทีละ
เออ
<laughs> ครับครับ
step เนาะ
พร้อมใช่ไหมครับคำว่าพร้อมสำหรับเราก็คือจริงๆพร้อมของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับพี่
อ่า
บางคนอาจจะแบบว่าให้มีเงินในบัญชี10ล้าน100ล้านอะไรเงี้ยแต่ของผมในมุมมองผมคือพร้อมคือผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันอยู่ตัวแล้วเรา รายรับรายจ่ายโอเคลงตัวแล้วก็มีเงินเหลือเก็บเอาไว้เผื่อลูก เผื่อเกษียณตัวเองในระดับหนึ่งไม่จำเป็นจะต้องโหเยอะมากมายอะไรเงี้ยดูแลตัวเองได้เผื่อจะต่อยอดทำธุรกิจได้ในอนาคตอะไรเงี้ยเพราะทุกๆคนน่าจะรู้ว่าถ้าทำวงการตรงเนี้ยหรือทำ influ อ่ะมันก็จะมีโอกาสเข้ามาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจหรือว่าทำ influ เนาะแล้วก็เราแก่ลงทุกวันนะครับเพราะงั้นเราก็ต้องเตรียมแผนอนาคตเอาไว้สัก5ปี10ปีเผื่อไว้ก่อนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมก็รู้สึกว่า คำว่าพร้อมผมก็ต้องเตรียมตัวในระดับหนึ่งที่จะต้องมี budget แล้วก็สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้แล้วก็อีกคนหนึ่งได้ครับ
อืม
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ